ครับวันนี้เราจะมาซื้อหญ้าของน้องดอยนะแกขายแบบราคาไม่แรงเลยแหละหญ้าแพงโกล่าอย่างดีเลย ที่ฟาร์มระยำเราก็จะมาซื้อที่นี่แหละสวย หญ้าสวยแพงโกล่าสวย ของน้องแกก็ หญ้าคุณภาพนะเพิ่งอัดมาเมื่อวานใช่ไหม
ค่ะ
อ๋ออัดเมื่อวานสวยมากเลยนะหญ้าใหม่หญ้าสด สำหรับพวกเลี้ยงสัตว์นะกินได้หมดเลยนะไม่ว่าวัวหรือแพะแกะแต่นี่ผมจะไปเลี้ยงแพะนะ ที่ฟาร์มระยำแล้วก็มีแพะแล้วก็มีหมูป่า ทีนี้หญ้าค่อนข้างจะเกรด เอ เลยแหละ พอนี่เรากอดได้โอ้โหดูสวย เอาครับหญ้าแพงโกล่าเนี่ยชุดเนี้ยสวยมากเลย เดี๋ยวจะไปอยู่กับฟาร์มระยำใครสนใจก็โทรมาได้นะ โทรมาที่ฟาร์มระยำได้ เพราะเราเป็น partner กันเป็นน้องที่ทำงานเดียวกัน หญ้าสวยมากเลยยอมรับว่าที่ไหน หญ้าที่ไหนยังสู้ที่นี่ไม่ได้นะ โอเค บ้านเขาบ้านน้องดอยกันนะแฟนเขาเลี้ยงเนี่ยนะไอเลี้ยงวัวเนี่ยดูดิเป็นอาชีพเสริมนะ เออแกแบบมีวิธีการจัดการยังไงเราจะดูนะวัววัวนี่วันพื้นพื้นเมืองนะวัวพันธุ์อะไรพื้นเมืองนะ <laughs> พื้นเมือง
หนู
แล้วเลี้ยงยังไงเนี่ยสรุปว่าเลี้ยงยังไงเนี่ยยุ่งยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ทำยังไงนะทุกวันนี้เลี้ยงเลี้ยงให้ให้อาหารให้อะไรให้มันยังไงยังไงยังไง
ให้กินหญ้าแพงโคล่า
ยังแพงโกล่าเราปลูกเองเนาะหญ้าแพงโกล่านี่เนาะ
ปลูกเอง
อืมกี่ไร่กี่ไร่
ห้าไร่
ห้าไร่ห้าไร่นี่อยู่ได้เป็นปีแล้วขายได้ด้วยเนาะ
ค่ะ
อืมให้กินแพงโกล่า แล้วก็ฟางนี่ก็เสริม
ฟาง จะ
เพราะฟางนี่มันจะถูกกว่าแพงโกล่าเนาะ
จะ
อืมนี่เราเริ่มน้อยๆนะวัยรุ่นสร้างตัวเลยแหละเนี่ย มีอยู่สองแม่ใช่ปะ
จะ
สองแม่แต่ก่อนซื้อมาแม่เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทนะ
จะ
อ๋อ
ยานม
ยานมเนาะถือว่าแต่ก่อนราคาแรงนะวัวนะ
จะ
ตอนนี้แต่นี้ก็ได้แต่ส่วนมากก็ใช้ ไอ้ผสมพันธุ์นี่ใช้ ผสมเทียมใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ผสมเทียมจ้ะ
อ๋อใช้ใช้พ่อจริงเลยใช่ไหม
เขา จะ
อ๋อเขาคิดยังไงอะผสมพ่อจริงแถวสุพรรณเนี่ย
อันนี้ก็ต้องถามแม่
อ๋อถามแม่ใช่ไหม
จะ
ได้ได้ บางทีบางที่ไม่เหมือนกันนะ
จะ ผสมแล้วมันไม่ติดไง
แต่นี้ อ๋อผสมไม่ติดเขาก็รับผิดชอบให้เนาะ
ผสม
อ๋อแล้วนี่ก็ได้ลูกมาเนาะ
จะ
โอ้โหนี่ลูกสวยนะถือว่าให้ลูกสวยอยู่ พ่อ นี่เลี้ยงมากี่ปีแล้ว
สามสามปี
สามปีนะโอ้ยสามปีถือว่าได้ไวนะเนี่ยได้ลูกทั้งสองตัว โอ้เอามาแล้วใช้งานได้เลยนี่นา โอ้เรามีหญ้ามีฟางแล้วก็ปลูกหญ้าเองด้วยนะโอ้โหเดี๋ยววันจะไปหญ้าแพงโกล่านี่โอ้โหมีขาย
ทางนี้ก็นี่ก็ปลูกหญ้าเหมือนกัน
อ๋อนี่แปลงหญ้าเหมือนกันนี่นะ
อืม
นี่ปล่อยแท้เหลี่ยมหรือว่าตัดให้กินอย่างเดียว
ปล่อยด้วยปล่อยด้วย แทเอ็มด้วย
เออเนี่ยดูสิโอ้โหดีวะ เออหญ้าแพงโกล่านี่ปลูกง่ายใช่ไหมน้อง
ง่ายค่ะ
ปลูกง่ายเนาะ
จะ
ได้หว่านปุ๋ยได้หว่านอะไรบ้างไหม
ไม่ได้ว่าปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติเลยใช่ไหม
จะนอนน้ำฝน
รอน้ำฝนแต่มันก็ได้ดีเนาะ
จะ
อืม
อันนี้ปลูกไว้ไว้กิน
อันนี้ไว้กินไว้ตัดเนาะ
จะ
อ่าตอนนี้ก็มาดูอีกอาชีพใกล้ๆกับคอกวัวแล้วก็จะมีเตาถ่านนะนี่เตาถ่านโบราณเลยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ แล้วไม้นี่โอ้โหไปหามาจากไหนเนี่ย
ไม้ลำไยเข้าให้มาพี่
อ๋อ
ตัดฟรีแล้วก็เอามา
อ๋อ
เผาถ่าน
เออเนอะเขาให้ฟรีคือเราเราไปใช้แรงเนาะเราไปเราไปเอาแรงแล้วเขาให้ไม้ฟรีมาเนาะ
จะ
ที่บ้านเขาที่เขาไม่ต้องการใช้ที่ไปตัดให้หน้าบงหน้าบ้านอะไรเงี้ยนะ
จะ
อ๋อแล้วก็ได้เตาถ่านเนี่ย ถ่านตอนนี้หายากมากเลยนะ แล้วก็แพงด้วย เนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะผมอยากทำมากเลยนะอาชีพเตาถ่านเนี่ยคนคนเอาถ่านเนี่ยผมอยากทำมากเลยผมยังทำไม่ได้เลย โอ้ถ่านเตานี้สมมติถ้าจ้างไปทำนี่เขาคิดลูกเท่าไหร่เมื่อให้ไปทำแบบเนี้ย คิดว่าคิดว่าได้เท่าไหร่
ประมาณ
คือไปปั้นไปปั้นให้อย่างเงี้ยประมาณนะสักพันหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
ไม่น่าจะได้ใช่ไหม
ยากอยู่ค่ะ
มันยากอยู่ใช่ไหม
ใช่กว่าจะได้
มันใช้ดินเหนียวเอาเนาะ
ได้พี่ถล่มไปต้องสามรอบแล้ว
รอบนี้ถล่มสามรอบเลยใช่ไหม
จะ
อืม
เตาแตก
เตามันแตกเนาะมันต้องมีกรรมวิธีทำอีกเนาะ
จะ
โอ้นี่ปล่องมันอันนี้ปล่องระบายความร้อนใช่ไหม
จะ
เออแต่ไม้สวยทานนี่ขายลูกเท่าไหร่รู้ป่ะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเออถือว่าถูกนะ
ร้อยห้าสิบ
เออร้อยห้าสิบถือว่าถูกแต่นี่หายากมากเลย ร้อยห้าสิบยังมีขายอยู่ใช่ไหม
จะ
อ๋อนี่นี่นี่
ส่งให้ค่ะร้อยห้าสิบ
เตาถ่าน อ๋อส่งร้อยห้าสิบทำไมที่ที่วังยาวขายสองร้อยที่นี่เป็นแหล่งนี่เองแค่ร้อยห้าสิบ
อืมส่งค่ะ
อ๋อเขาเอาเยอะนะมีเท่าไหร่ก็หมดนะ
จะ
เพราะช่วงนี้ก็ส่งให้ส่งให้ตามร้านค้าร้านค้าก็ไปจ่ายทีนึงเนาะ
จะ ส่งทีก็
โอ้
สามสี่พัน
สามสี่พันเลยใช่ไหมโอ้รายได้ดีเนาะ
ไปทีเยอะ
รายได้รายได้เสริมค่อนข้างจะดีนะ
เตาหนึ่งก็ได้สิบกว่าลูก
อืม แต่ก็ต้องมีความอดทนความขยันนะ
ส่งเที่ยวหนึ่ง สามสามสิบลูกก็สามสี่พันเหมือนกัน
อืมนี่วัยรุ่นสร้างตัวของแท้เลยนะ หนักเบาเอาสู้ มีรถดีแม็กสักคันหนึ่งแล้วมีวัวด้วยโอ้โหเอาอะไรอีกแล้วมีอะไรเนี่ยมี
มีหมูป่าค่ะ
มีเออมีคอนเซปต์เรามีหมูป่าด้วยนะของพี่ก็มีหมูป่าเนี่ยต้องมาดูด้วยโอเคนี่เป็นที่ระบายนี่เตาเตานี้ได้กี่วันแล้ว
ตอนนี้เพิ่งจุดเมื่อวานสองวันแล้วค่ะ
อ๋อแล้วแล้วประมาณกี่วันถึงว่าเขาจะคุยออกอะไรเงี้ย
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมเอาอยู่แบบนี้อาทิตย์หนึ่งเลยใช่ไหม
อยู่ฟันหมดก็
อ๋อควันมันจะหมดเองใช่ไหม
จะหมดแล้วก็อุดอุดตรง
อ๋อ อ๋อสมมุติถ้าควันหมดแล้วก็อุดไปสักหนึ่งแล้วก็เก็บไว้สักประมาณสักกี่วัน
สามสามสี่วันแล้วก็คุยได้ให้มันเย็น
สามสี่วันเราคุยได้อ๋อแต่เราสังเกตเอาสังเกตว่าควันเนี่ยนะถ้าควันหมดนะนะ
อืมถ้าฟันหมดก็เอาอุดรู
เราก็อุด อุดไว้สักสามสี่วัน
จะให้มันเย็นแล้วก็ถึงจะคุยเป็นถ่านได้
อืมให้เย็น อ่าแล้วก็มาเป็นถ่านได้แล้วก็มาบรรจุถุงเนาะ
จะ
กรรมวิธีมัน อ๋อแต่
ถ้าหมดฟันมันก็จะหมด
แต่อยากได้มากเลยนะเตามันอยากให้ใครไปปั้นที่บ้านให้มากเลยแต่ว่า อืมก็คงจะหลายตังค์อยู่ยากอยู่ใช่ไหม
ยากอยู่พี่ จะอันนี้พอจะปั้นได้นี่ต้องไหนเรา
อ่า เอาเห็นแวบๆมีหมูป่าด้วยโอ้โหเข้าทางฟาร์มระยำเลยฟาร์มระยำแล้วก็ทำหมูป่ากับแพะเอามาดูหมูป่าหมูป่านี้ได้อย่างไรมา
จะ มาจาก พ่อ พ่อให้มาเลี้ยง
พอให้มาเลี้ยงใช่ไหมไอ้พ่อให้ช่วงเป็นสินค้าสินสอดสมรสใช่ไหม อ๋อพ่อให้มาเลี้ยงใช่ไหม
จะ
พ่ออยู่ที่ไหนนะ
บ้านกล้วยทางตะเพินขี้
อ๋อทางขึ้นตะเพินขี้โอ้โหนี่ของแท้เลยเนี่ย
พะโลงบ้านกล้วย
อ๋อพันโลมันกล้วย
จะ
บอกตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์หมดเลยนะอ๋อนี่ของแท้แน่นอน
จะ อันนี้ตัวแม่
อืม นี่แม่พันธุ์เนาะ
จะ
หมูป่าหมูป่าหน้าสั้นเนาะชนิดหน้าสั้น
มัน มันจะท้องเลยนะ
อืมอืมอืมนมมันเริ่มเต่งๆแล้ว เลี้ยงยากไหมหมูป่า
ไม่ยากค่ะ
จากเกษตรกรเลี้ยงยังไงบ้าง
ให้ข้าวมันกินให้กินทุกอย่างมันข้าวโพด
มันกระโพด อืม
ใบไม้
ใบไม้ก็กินนะใบไม้เช่นใบอะไรอ่ะ
กระถินฝาสา
อ๋อกระถินปอสาด้วยเนาะ
จ้ะ
เป็นแหล่งเลยนะที่ฟาร์มระยำของพี่ก็กินอย่างนี้แหละพวกไอ้พวกใบมันบ้างอะไรบ้าง ที่มันใกล้มือนะ
ต้นกล้วย
แต่ตรงนู้นแผงคอมันขึ้นแล้วโอ้โหเนาะ
อันนี้ตัวผู้
อืมแผงคอมันจะชูแล้วโอ้โหมันแบบนี้เลยนะ อ๋อเดี๋ยว
ลูกมัน
อ๋อมีลูกแล้วด้วย อ๋อแต่นี้บางบางที่ก็ต้องกันสูงๆนะมักจะกระโดดนะ
กระโดด
อืม
ต้องให้เจ้าของจริงๆนะหนูให้ข้าวไปแล้วกระโดดกัดมือ
อ๋อเหรอมันดุที่นาเนี้ย
มันชอบกระโดดเนี่ยต้องให้พี่ดอยนะ
อ๋อ
ต้องให้คนที่เลี้ยง
ต้องให้คนที่คุ้นเคยนะไม่งั้นมันจะกัดใช่ไหม
ใช่กระโดดเหมือนกัน
อ๋อเพราะเราเอามาตอนที่มันเป็นรุ่นๆแล้วใช่ไหมเป็นมรดกพ่อให้ยกค่าสินสอดให้เนาะ
จ้ะ
อืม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 มันก็อาจจะไม่เชื่องกับคนที่ไม่ค่อยเลี้ยงเลี้ยง
ใช่
ต้องให้แฟนเขาเลี้ยงอีกคนหนึ่ง อืมอืมอืมเลี้ยงง่ายเนาะ
จ้ะ
นี่ไอ้ลูกมันก็ขายได้ข่าวว่าขายไปรุ่นหนึ่งแล้วเนาะ
จ้ะ
อืมอืมอืมพอได้ตังค์ใช้นะสมมติถ้ามันมีเยอะๆก็ได้ตังค์ใช้เลยนะหมูป่านี่เนาะ
ค่ะ
อืม แต่สีสวยนะแผงคอสวยนะฟาร์มเนี้ย จะเอายาแพงโกล่านะเกรดเอแบบตะเกียเรามาให้ลูกทีมเราด้วย นี่จะเอายาไปฝากใครนะพี่
บ้านบ้านดอง
บ้านดองใช่ไหม
ใช่จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวผมยกลงเองได้พี่
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหกฟอนต์นะแบ่งกันไปได้หกฟอนต์นะ
จ้ะ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาจะเลี้ยงแพะด้วยเขาชอบแพะด้วยก็หันจากไอ้ทำ ไรไม่ค่อยไหวแล้ว
ไล่
อืม
ไม่ประสบความสำเร็จ
แล้วก็ ไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมแพะนี่ค่อนข้างจะตอนนี้ได้ขายไปรุ่นหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่
เลี้ยงไม่กี่เดือนได้ขายรุ่นหนึ่งแล้ว
นี่กำลังวันเนี้ยนะคืนนี้น่าจะออกอีกแม่หนึ่ง
เหรอ อ่ามีอะไรก็โทรตามได้นะ
จ้ะ
เดี๋ยวคิดไม่แพงเราหมอคนเนี้ยคิดไอ้หมื่นสองหมื่นแค่นั้นแหละ อันนี้เราหญ้านี้เดี๋ยวก่อนผมคุยเลยนะไม่ได้คิด ไม่ได้คิดเพิ่มเติมนะฟอนละแปดสิบนะแต่ว่าถ้าที่อื่นเอาเนี่ยอย่างถ้าผมผ่านไปเงี้ยผมก็คิดฟอนละห้าบาทสิบบาทนะแล้วลูกเพจดูไว้นะเพราะว่าที่นี่เราคิดตามนั้นเลยเพราะว่าเป็นทางผ่านอยู่แล้วเราเป็นแบบเหมือนพี่น้องกันนะครับคือเข็นมาให้แกแกตัวคนเดียวนะตอนนี้รู้สึกว่าเป็นสาวโสดนะโพสโสดทุกวันเลย
เปิดทุกวัน
เงโสดทุกวันเลย
ต้องต้องโพสต์ทุกวันสิคะขายของ
ต้องต้อง เออขายของใช่ไหมอ๋อนี่สาวโสดนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเลือกปฏิบัตินะเราสนิทกันเหมือนพี่น้องกันนะนะว่าเราเออมันเป็นทางผ่านไงก็เลยเออเอาไอ้ฟอนเท่าเดิมที่เจ้าของก็ขายมานะ บริการดีใช่ไหมพี่ฟาร์มระยำผมอะเกษตรวิชาเกินเนี่ย
โอ้ยยังไม่ได้เข้าไปดูอยากเข้าไปแบบไปสัมผัสเลยอะอยากเข้าไป
เหรอ อยากเข้าไปสัมผัสเลยใช่ไหม
เออไล่กันอยู่ที่ไหนอะ ไกลไหม
อ่าไล่อยู่บนดอยนะพี่ตอนนี้เอาแพ้ขึ้นไปอยู่บนดอยหมดแล้ว
เอาเหรอ
อ่าไปบนดอยหมดแล้ว แต่เข้าไปดูไหมเข้าไปดูในเพจก็ได้แต่ก็ทำเรื่องแบบเกษตรทั่วไปก่อนคือให้แบบความรู้เกษตรกรนิดๆหน่อยๆแล้วก็ปนแบบ ความโง่เขลาไม่ใช่ความแบบเออความฮาบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
เลยใช้คำศัพท์ผิดเพิ่งมาจากเมืองนอกนะอาจจะใช้คำศัพท์ผิดบ้างอะไรบ้างก็อย่าว่ากันนะ
อย่าพูดอย่างนั้นดิ
โอเคครับเดี๋ยวผมยกให้